สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ PTTEP หรือบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ทางบริษัทแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าคณะกรรมการบริษัทได้ประชุมกันเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีมติให้เสนอจ่ายเงินปันผลประจำปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตราหุ้นละ เก้าบาทหกสิบสอง สตางค์ โดยจะจ่ายเป็นเงินสดจากกำไรสะสมและจะต้องนำเสนอขออนุมัติจากที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีต่อไป ก่อนหน้านี้ปตท.สผ.ได้จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลสำหรับช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วในอัตราหุ้นละ สี่บาทห้าสิบ สตางค์นั่นหมายความว่ายังเหลือเงินปันผลสำหรับช่วง หก เดือนหลังของปีเดียวกันที่จะจ่ายเพิ่มเติมอีกหุ้นละ ห้าบาทสิบสอง สตางค์ รายละเอียดของเงินปันผลแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกหุ้นละ สามบาทสิบสอง สตางค์มาจากกำไรสะสมที่เสียภาษีเงินได้ปิโตรเลียมซึ่งผู้ถือหุ้นบุคคลธรรมดาจะไม่ได้รับสิทธิเครดิตภาษีเงินปันผลส่วนที่สองหุ้นละ สอง บาทมาจากกำไรสะสมที่เสียภาษีเงินได้ตามประมวลรัษฎากรซึ่งผู้ถือหุ้นบุคคลธรรมดาจะได้รับสิทธิเครดิตภาษีเงินปันผลตามมาตรานี้ กำหนดวันประชุมผู้ถือหุ้นคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่าย สองโมงครึ่งผ่านช่องทางออนไลน์ส่วนวันขึ้นเครื่องหมาย XD หรือวันที่ผู้ซื้อหุ้นจะไม่ได้รับสิทธิ์ปันผลคือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ